ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการทำโปสการ์ดในเนื่องเนื่องในโอกาสต่างๆนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปที่ Photo shop ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำโปสการ์ดวันเกิดแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะไปเลือกรูปที่เราต้องการ เราก็จะเลือกรูปเจ้าของวันเกิดนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปที่เครื่องมือค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการตัดต่อนะคะ เราก็จะคลิกคลิกตามขอบรูปไปเรื่อยๆค่ะ ตามรูปตามรูปที่เราต้องการ รูปทรงที่เราต้องการนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปกดที่ Edit แล้วลงมาที่ Copy ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกขนาดของกระดาษกันนะคะ ที่เราจะเอาไปที่เราจะเอารูปไปวางนะคะ เราก็จะไปที่ไฟล์แล้วมาที่ New ค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกกระดาษกันนะคะ ส่วนส่วนตัวก็จะเลือกเป็นโฟโต้เป็นกระดาษโฟโต้ค่ะ ขนาดสี่คูณหกไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาที่ Edit ค่ะ แล้วเราก็วางรูป วางรูป แล้วเราก็จัดตำแหน่งของรูปให้เหมาะสม แล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ หลังจากที่เราตัดต่อรูปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมี เราก็จะมาทำการใส่ตัวหนังสือกัน เราก็จะไปที่ตรงนี้ เพื่อที่จะใส่ตัวหนังสือกันนะคะเราใส่ตัวหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรับเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือกัน หลังจากที่เราใส่ตัวหนังสือเสร็จแล้ว เราอาจจะตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ แล้วถ้าทำเสร็จ ถ้าทำเสร็จแล้วก็เป็นอันว่า เดี๋ยวเราจะเซฟกันนะคะ เซฟไฟล์ เป็นไฟล์ เจ พี จี นะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ